โอ้ยพี่น้องเอ้ยฮังเดียวที่มันอ่อนซ้อนครับ
โหดเนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ยเต็มถาดปัดจนยากครับเต็มคักหลาย
มันเต็มลายกับปัดเนี่ย
เหลืออีกสองฮังพี่น้องก็อยู่เทิงนั่น จักเสียวใดบ่ได้ครับ
มันแยะ
ในกลุ่มเดียวกันกับตัวนี้ในต้นเดียวกันเนาะแม่น
เป็นแย่ยากแน่เนาะอีกสองฮังเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ย เต็มเลย นี่เด้อครับบ่เกี่ยวกับตัวอยู่ในเด้อครับตัวอยู่ในก็ต่างหาก
สวยมาก อันนี้ฮังเดียวจ้ะพี่น้องฮังเดียวโพดโพหมานคักพี่น้อง
ฮังเดียวครับพี่น้อง
พอกิ๊กแง่ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกๆท่านเด้อครับ
สวัสดีในวันที่17เนาะอ้าย
แม่น
17 กุมภาพันธ์ปี66จ้ะพี่น้อง มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กบ่ได้พาลงห้วยเด้อจ้า
มื้อนี้ขึ้นมาฮ้อน พี่น้องเอ้ยขึ้นมาหาความฮ้อน
<laughs> พาหมูมาตากแดดจ้ะพี่น้อง ลงน้ำดูหลายก็ ขาสิเปื่อยค่ะพี่น้อง ก็เลยลองขึ้นโคกเบิ่งเนาะจ้ะ อุปกรณ์เฮากันนี่ล่ะจ้ะหากินแผนสูงพี่น้อง
แม่นครับมาหาเราแย่ไข่มดแดงครับ
มาลุ้นมาชมกับแม่กิ๊กจ้าสิได้สิหมานบ่จ้ะ ไปกันเลยจ้า
บอกแล้วก็ไปเลยครับนั่น สีกล้องแซวครับพี่น้อง
เห็นทาง
เพราะว่าต้นบ่สูงเนาะจริงๆเนาะ
หน่อยๆบ่ฮู้ว่าสิมีไข่บ่
คุณครับอยู่น้ำกกเป่าครับผม ต้นเป่าหน่อยกองซะเลยครับนี่ครับ นี่ห้างหน่อยๆ สีล่องเมืองนะครับแถวนี้มันเคยตรงนะครับผม เริ่มต้นเลยพี่น้องจับซ้ำใส่แบบสดๆเลยครับ นี่ กองลงใส่ครับผม
อ้ายปล่อยจัก
นี่ครับผมได้อีก 2-3 ต้นครับ ค่อยถาเบื้องตอนปัดครับผม ให้วิธีจัดการ
ต้นนี้มีสองหาง
แม่นเอาครับใส่นี่ ครับข้าง เต็มที่เลยครับผม ทั้งกัดทั้งเก็บเอาปล่อยเลยครับโอ้ เอาพี่น้องอันนี้กิ๊กเท่เบิ้งครับโอ้ยหมดกัดขนาดพี่น้องเลย กองเอาว่าเป็นแนวง่ายเลยครับ แง่ยังบกัดเท่ากอง กองมันกัดไก่ต้นมันแห้งไก่ห้างมันครับ
ไก่ซีนแห้งเนาะ
ไก่สีแห้งอู้
คุ้มอยู่ได้ละอ้าย
คุ้มอยู่พี่น้องเดี๋ยวถามเบื้องตอนเอาออกเนาะครับเนาะอู้กัดกัดกัดครับ นี่ครับ โอ้เขาตายอยู่ครับ กำลังตรงครับผม
ไข่อยู่เนาะ
แม่น
มีไข่ตรงไข่หน่อยร่วมกันแต่ว่าไข่ตรงก็หลายกว่าไข่หน่อยจ้ะ
แม่น สมกับกองเอาต้นต่ำๆครับน้ำกกเป่าหน่อยนะครับ
เนาะเอาไปได้นี่สูงเนาะ
แม่น
กองเอากองเอาเลยจ้ะ
เอาถือว่างามครับผมมื้อนี้ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้ต่อไปบ่นอนพี่น้องเอ้ย
นะฮะมันต้องได้ไหม พร้อมเจ็บปวดปัน <laughs> เมื่อกี้ก็จะเจ็บปวด
เอาแป้งใส่กระป๋องไว้ครับผม
นี่ใบตองหอมอ่ะอันนี้นะ
เอาไปตองมาห่อซะหน่อยดิ งามแล้วครับผม ไปเบิ่งฮังต่อไปเรื่อยๆครับ ไปลุ้นนำแม่กิ๊กคือเก่าครับ สิ่งที่แนมบ่เห็นนี่คือลุ้นอย่างเดียวครับผม <laughs> ว่าสิมีบ่มี
บ่ฮู้ว่าสิตรงหรือบ่ตรง
แม่น นี่ครับ ป่า เขตป่าที่เขามาเบิ่งฮังมดแดงครับ มีอยู่ครับ แต่หังจักสิตรงบ่ตรง เอาครับผม แม่กิ๊กเตรียมพร้อมกอลงมาครับพี่น้อง ฮังมันส่ำหนึ่งก็ได้กอเอาครับ ไม้สาวบ่ถึง นี่ครับ ลงมาต่ำๆให้พี่น้องเห็นแบบจ้าๆไปเลย
จ้าบ่อ้าย โอ้ย ไข่ เป่ง โอ้ย ไข่คือกระโดด
สุดยอดเลยครับ
พร้อมเจ็บเด้อพี่น้อง จังได๋เพิ่นนี่ <laughs> เอ้ย คักแฮง ไข่หลายแฮงเนาะ เป็นไรเนี่ย
แม่นเพิ่น คุ้มอยู่ครับ ทั้งกอลงมาครับผม คนแม่กิ๊กไปแล้ว <laughs> เทเบิ่งแม่กิ๊ก
ไข่หลายแฮง
โอ้ย ไข่หลายแฮงพี่น้อง นี่ครับ
ฮังเดียว
ฮังเดียวคุ้มเลย สมกับกอลงมาอยู่ครับ กอกองลงมานะครับผม ให้ต่ำที่สุดจนถึงดิน
ตัดไม้งอ ตัดไม้งอ
แม่น ตักไม้คันกอกอเลยครับผม เอาออกแล้วค่อยเบิ่งนำแม่กิ๊กอีกครับผม นี่ครับ มันสิมีเป่งนะครับ เป่งแม่นี่แม่กิ๊กกำลังเก็บใส่ถุงไว้เป่งมันครับ
เป่งหลายเติบอยู่จ้ะพี่น้อง
แม่กิ๊กเนาะ นี่ แม่น ขวดมาใส่เลย ปึ๊บ เอาเลย อู้ งามคัก
ไข่ตรงเบิดเลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่น บ่มีไข่น้อยเลยเด้อครับ
บ่มีไข่น้อยเลยจ้ะ
ป๊าดโธ่
เป็นถ้วยเลย เอา
คุ้มแฮงฮังนี่
ฮังเดียวได้เป็นถ้วยจ้ะ
แม่น ยังเหลืออยู่เด้อครับ เหลืออยู่สองฮังเนาะแม่กิ๊กเนาะ
บ่
จักสิเอาได้หรือบ่ดอกสองฮัง <laughs> เอา
ปัดออกไหนตั้งเบิ่งอีกเนาะ
แม่น ฟัดแป้งออกนำ เทิงแม่น้อยออกนำครับผม แม่น้อยก็หลาย แม่ใหญ่ก็หลาย พี่น้องเอ้ย งามคัก หมานล่ะครับผม ถือว่าโอเคเนาะแม่กิ๊กเนาะ
เหลือกระตรงก็ถือว่าโอเค
ลมพัดเนี่ยจักหน่อยออกดีขนาดนั้นแม่กิ๊กเนาะ
ลมพัดลบไปลบมา มันก็บ่ออกอยู่แหละ
บ่
แม่น พัดลบไปแล้วพัดลบมา <laughs> มันก็พัดบ่ค่อยออก หัน
คือจั่งมันปลิวแว่งแว่งแว่ง
บ่ ออก คันมันพัดไปทางเดียว ลมมันพัดไปทางเดียวมันออกดีได้
เนาะ
พัดลบไปแล้วพัดลบมานี่ออกบ่ดีปานใดเด้อ
ทึบ อุ้ยงามงาม คัดแยกเป่งครับ แต่ว่าไข่ นางกับไข่ นอนนี่งามขนาดพี่น้องเลย
เนาะไอ้เนาะขาวจนพูนเลยเนาะ
นี่ครับ
สุดยอด
สุดยอดครับ
ยอมเจ็บด้วยพี่น้องจังสิได้เพิ่นมานี่
<laughs>
<laughs> เรียก ถ้าบ่เจ็บบ่ได้ได้จ้ะนี่ ต้องเจ็บ เปลี่ยนบรรยากาศจากการลงน้ำฮะขึ้นโคกเนี่ยเนาะ
แม่น โอ้ย งามหลายพี่น้อง
เนาะสิเหี่ยบ่หลาย
กินแต่เหี่ยแฮง นั่นเห็นบ่เอามันอีกแล้ว ก็คือใบตองเนาะ
บ่คือใบตอง มีแต่ใบน้อยๆแต่ละอายเที่ยวนะ
เอาออกด้วยครับ
บ่คือใบตอง อ้าวอุ้ยงามแฮงอะ
นี่ครับ
พุ่นนะ
งามเลย เอาไปอีกทางสองทางอยู่หันจักสิได้บ่ได้ครับถามรุ่นน้ำแม่กิ๊กอีกคือเก่า
ต้องเอากระสอบเข้าไปก่อนแน่
แม่น เออ ทางต่ำๆครับพี่น้องกองลงมา
นี่เนาะ
ตัดใหม่กองใหม่คือเก่าครับมาใส่กันต่ำๆเลยครับมันจะง่าย
ตรงนี้เนาะอ้ายเนาะ
ตรง
จะไข่นางเนาะ
นี่จะไข่นางงามเลย เอ้ยส่วนฟูลงของผมเลยครับเอาถ้าเบื้องตอน ฟัดอีกคือเก่าพี่น้อง
มดแดงกัดตะกล่อง
มดแดงกัดตะกล่อง
<laughs> มาจ้ะพี่น้อง
ทางเมื่อกี้นี่เนาะ
จ้ะพ่อกิ๊กจะเท่จ้ะ ตรงไรบ่าย
โอ้ย แบบงามเลย
ยังงามบ่
นี่เป่งน้ำ เฮ้ย
เอ้ยพี่น้องงามอีหลีจ้ะถ้าใครตรงๆเลยจ้ะ แต่ผมว่าสิชัดปานไหนเนาะจ้ะกล่องเพราะว่ามันแดดแห้งจ้ะพี่น้อง
เมื่อกี้สีหุบเป่งออกครับผม
เป่งลายอยู่นะพี่น้อง
เป่งหลายพี่น้อง
นี่กำเลย
เป่งก็แม่สมกันไปซะก่อนครับค่อยไปฟัดออกทีนึง
แม่บ่หลายแม่บ่หลาย
แม่ก็บ่หลาย
เป่งหลายเพราะแม่เพิ่นก็ไต่ออกไปแน่ล่ะ
นี่ครับ อู้งามอยู่ครับ
เป่งหลาย เป่งกับไข่ หลายเติบ
พี่น้องเป่งไตอยู่ครับ เอาเมื่อกี้เอาออกซะก่อนครับผมเป่งไว้ซะก่อนให้เบิ่งใหม่ นะครับ
เป่งไตเนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ยงามคัก
บ่มีไข่หน่อยเลยเนาะอันนี้
แม่น
ไข่ใหญ่เลย
มีแต่ไข่ใหญ่กับเป่งเลยครับเป่งกับบัวลายเท่าไข่หรอกครับ เอาเก็บเข้าไว้ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งห้างใหม่เรื่อยๆมื้อนี้ก็สิได้เล่นกับหมูแดงไปแหละครับ
อันกระป๋องเนี่ยเมื่อกี้กระจอหูไว้อยู่เด้อจ้ะ
เพื่ออากาศเนาะ
ระบายอากาศอยู่เนาะจ้ะ
สุดยอด
สิบ่มีเอานะจ๊ะ มีหูอยู่กระป๋องเฮาเนาะ อ้ายเนาะ
ได้หลายเติบแล้วเนาะ
จ้า งามเลย
บ่หลายฮังเลยครับ เฮาตะไดจักฮัง
สองฮัง
สองฮังพี่น้อง ได้หลายเติบครับผม ต้นเดียวมีสองฮัง
ฮังน้อยๆที่เฮากองเอา
แม่น ม่อนก่อนก็เอาในใบเป่าครับผม กองเอา
ฮังในกก
โอ้ นู่นครับ สิไปลองเบิ่งสิได้บ่ครับ นี่แหละ เอาเลยเมื่อกี้นี่ ต่ำๆนี่
ดูก่อนนะ
เคาะใส่เลย
มือเลย
พี่น้อง เมื่อกี้เตรียมป้องกันไว้ จกเอาฮังต่ำๆครับ
ป้องกันอาการบาดเจ็บ ให้มันเหลือหน่อยที่สุดพี่น้อง <laughs> บ่ให้มันเจ็บแฮงเนาะ
นี่ก่อน เป็นยังไง ขั่วบ่ โอ้ เด็ดใช่ได้บ่เมื่อกี้
เด็ด
โอ้
เด็ดยังบ่ขาดอยู่ไอ้ เด็ดไปเลยแล้ว
อีกฮังหนึ่ง อุ้ย ไข่มันออกมาทางนอก ได้ไข่ตรงมัน
ออกมาแล้วบ่ไอ้
นี่
ออกมา เดี๋ยวให้เคลียร์ฮังนี้ก่อน กัด มันจังได๋ก็เจ็บคือเก่า เอ้า
กองซะเลยที่ เอ้ย ไข่พี่น้อง นะครับ
สั่นมดแดงใส่หัวเจ้าของล่ะพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งตอนฟัดพุ่นล่ะครับ โค้งขนาดแม่มัน แม่มดครับ
ใส่หลาย
แป้งบ่
แป้งเลย
แป้งสีเนาะ เทเลย เบิ่งครับพี่น้อง ฮังหน่อยๆ ต่ำๆ มาหั่น พี่น้อง
คุ้มอยู่เนาะ
คุ้มแฮงขนาดพี่น้อง
ค่าจกพี่น้อง
นี่แต่ไข่ตรงๆเด้อครับนี่
เนาะ
เอ้ย เอา ฟัดเมื่อกี้อีกบาด
ใส่ออกก่อน
เฮ้ย ตรงนี้ครับ ฟัดแม่ออกแล้ว
อันนี้เป็นไข่หนอนเนาะ
แม่น ไข่งาม
บ่ทันค่อยเป็นไข่นางปานใดพี่น้อง แต่ไข่หนอน แต่ว่าก็หนอน หนอนขาวนะคะ บ่แม่นหนอนดำ
หนอนดำกับปนเด็กน้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
เจ้ย เข้าท่าครับพี่น้อง
หลาย หนอนขาวหลายกว่า
โอ้ โอ้ กัด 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 กัดอีกแล้ว
พอได้เจ็บอยู่เนาะ
แม่น ธรรมดาแหละครับ เอา ให้แม่กิ๊กฟัดแล้ว ค่อยเบิ่งตอนเอาใส่อีกก็ได้ครับผม เอ้ย พี่น้อง งามคัก
จ้ะ มันเป็นกัดตอนใส่
ไม่ได้ก็กัดสนั่นสะแนวพี่น้อง เอา ต่อสู้กันไปครับ พุ่นไปห้างพุ่นอีก มีอีกพุ่น ไกลๆ แนมเห็นอยู่ กล้องบ่เห็นดอก <laughs> แม่นโลดเบิ่งครับ ผมมีแต่ห้างมดแดงเลยครับ
มันสูงแน่เนาะ
แม่นนี่ครับ ไปพี่น้อง
พี่น้อง เมื่อกี้ก็ทำการแหย่แล้วเด้อจ้ะ หม่องแหย่ก็หกๆ พี่น้อง สูงๆ หกๆ ซะบัดหนึ่ง
โอ้ยเข้าบ่ได้
เข้าบ่ได้บ่อ้าย โอ้ กูลงเบิดแล้ว โอ้ย ตกปกเปกปกเปกเลยพี่น้อง ฟังเสียง พี่น้อง ฮังบักใหญ่ ตรงดีแฮงพี่น้อง
สุดยอดเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น
แต่ว่าฮังใหญ่พร้อม
แต่ว่าก็สิเห็นบ่ชัดคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง กล้องบ่ทันได้ บ่แม่นระดับรุ่นซูมเนาะจ้ะ รุ่นธรรมดาจ้ะ ยังแหย่อยู่เด้อจ้ะ ฮังเก่าอยู่จ้ะ ถ้าลุ้นตอนเอาลงเด้อพี่น้อง
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาลงมาเด้อครับ หนักโอนโตน บ่แม่นเป็นโล พี่น้องเอ้ย ฮังเดียว
แท้ๆ พี่น้องเอ้ย ฮังเดียวเลย
ฮังเดียวเด้อครับ
เนาะ ถามอ่ะ
นี่บ่ โอ้ย พี่น้อง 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 อุ้ย เทมาทางหน้าอีกไหมกิ๊ก
ข้างหน้าบ่
เอา ค่อยๆ โอ้ย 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 หล่น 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 โอ้ย
เห็นได้
เข้าท่า เข้าท่า เออ ได้ ได้ ได้แล้ว ค่อยๆ ยกขึ้นเด้อ เพราะว่าอัน
สาย สาย สาย
สาย สาย สาย โอ้ย โอ้ย เงียบไปทั้งหมดอ่ะ เอา ถ้าลุ้นเบิ่งตอนฟัดครับผม เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้อง ฮังเดียวเด้อนี่พี่น้องเด้อ
ฮังเดียวพี่น้อง
พุ่น
เต็มถาดเลยจ้ะ
โอ้ย มันเป็นโลพุ่นเด้อพี่น้อง
ว่ามันเกือบพอโลพุ่นแล้วไอ้
เนาะ เกือบพอโลแล้วคิดว่า
พูนถาดเลย
มีแต่ไข่ตรงเด้อครับ
ตรงล้วนๆ พี่น้อง บ่ทันได้ฟัดเด้อจ้ะพี่น้อง เก็บใบตองออกซื่อๆ จ้ะ
นี่ครับ โอ้ย
งามแฮงอ้าย
มดกำลังขึ้นขา เมื่อกี้ขึ้นบ่ได้แล้วครับ ใส่แป้งขึ้นเกือบวุดบ่ได้ครับผม
ทาแป้งนะ วันนี้พาพี่น้องมาเล่นแป้งจ้ะ
อุ้ย เอาเมื่อกี้
หมานแฮงเนาะอ้ายเนาะ
เอาออกจากหม่องหั้นเนี่ย เออ หมานครับ
หมาน หมาน หมาน
โอ้ย มดกัดครับผม
จนขาดเกี่ยวหลาย
ข้อหอนเบิดแล้วครับ มดกัด
เต็มถาดเลย
อุ้ย
เกี่ยวออกไปใส่อ้าย
คุณไปฟัดอยู่เดิ่นหินพุ่นแล้ว
มันถือไปบ่ทันได้เด้ แม่นยังหลายอยู่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฮังเดียว จะแม่นอ่อนซ้อนคัก
โคตรเนาะ
พุ่นพี่น้องเอ้ย เต็มถาดฟัดจนหยาครับ เต็มคักหลาย
แม่น โอ้ย เต็มหลายกับ
ตาอ่อนซ้อน สะออนคัก เอาแม่กิ๊กฟัดออกครับผม ถอยออกห่างๆ แม่กิ๊กครับ ช่วงนี้
<laughs> มนออกหลอกแล้วล่ะแม่กิ๊กนะ
เล่นแป้งเริ่มมูนเขาอีกแล้วครับ ออกหลอกเกือกแป้ง
หน้าดำอยู่ที่ข้อมูล
โอ้ย ถาต้องหันพี่น้องเอ้ย เยี่ยมเลย นี่เด้อครับ สวยมาก บ่เกี่ยวกับตัวอยู่ในเด้อครับ ตัวอยู่ในก็ต่างหาก
อันนี้ฮังเดียวจ้ะพี่น้อง
ฮังเดียวครับ
ฮังเดียว โพดโพ หมานคักพี่น้อง พ่อกิ๊กแย่ผู้เดียวเลยจ้ะ หมานแฮง อุ้ย อาย เอ้า บ่เบิดติ เงียบปอกลงมา วนนะ
คุณนะครับ
เกือบสิเต็มปุกแล้ว ครึ่งแล้ว
งามแฮงพี่น้อง
เดี๋ยวพ่อกิ๊กสิแย่ เดี๋ยวก็บัดเอาลงจังอันนี้เด้อพี่น้อง อู้ หลุดบ่อ้าย ว้ายโคบเลย
เอาแง่ลงมาแล้วครับผม ให้แม่กิ๊กเท่อู้มดแดงหลายขนาดพี่น้อง
ว้าย กัดกัด
นะครับ
หายไปกันเลยอ่ะ
หลายกันบ่ อุ้ยมีแต่ห้างตรงๆพี่น้องเอ้ยมาแถวนี้ พูดละ
จะหล่นบ่อายใช่บ่
บ่เฮีย
นี่บ่เห็นนะ
พี่น้องเอ้ย
เห็นบ่
คือกันกับห้างวังหันนี่ครับผม
ขายเป็นปูเลยค่ะสิ คักขนาดนะ ถ้าไม่ทาแป้งอะไรคักขนาด
พี่น้องเอ้ย
ไปเลย
เต็มเลยครับครับให้แม่กิ๊กก็ออกกันครับเพราะกิ๊กเขาไก่บ่ได้เลย แมนกำลังออกหลายครับผม โอ้ยตัวนี้ก็หลายเลยครับ
เกือบเต็มถาดคือกัน
แมนห้างนี้บ่ธรรมดาคือกันครับผม แสดงว่าแถวนี้บ่ทันมีคนมาครับผม มีคนมาแหย่เนาะ
เข้าแหย่แต่ปีกาย ปีก่อนเนาะก็บ่ได้มาเฮาแต่ว่า
เฮาแต่มาเป็นเทื่อแรกเด้อครับแถวนี้
ปีนี้
ปีนี้ครับปีกายนี่มาครับปีกายปีก่อนมาอยู่ครับ
ก่อนก็มาแหย่คือเก่าค่ะใส่แป้งคือเก่าปกติบ่ตายเด้อพี่น้องมดแดงใส่แป้งบ่ตาย
เอ้ยพี่น้อง เบิ่งนำแม่กิ๊กเด้อครับ
คักขนาดจังเบิ่ง
ห้างนี้ก็บ่ธรรมดาคือกัน
ปัดออกจักหน่อยจังเบิ่งก็ได้
แม่น
ไปเบิดล่ะ
ใกล้สิเบิดแม่แล้วครับห้างหันนี่ โอ้ยงามครับพี่น้องครับ ตอนซ้อนสะออนครับ
งามอยู่อ้ายแต่บ่สู้ห้างบางหัน
ห้างหันนี่เป็นโลเนาะ
ห้างบางหันมันเต็มถาดเลยเด้
คือว่าเป็นโลได้แม่กิ๊ก
ถึงมาจากแล้วเต็มถาดเลยไหม
เต็มถาดเลยห้างหันห้างนี้ยัง
ห้างนี้บ่เต็ม
บ่เต็มแต่ก็สูสีแดง
งามอยู่
เอาใส่หาลายใส่กระป๋องไว้เนาะแม่กิ๊กเนาะแล้วก็ย่างหาไปเรื่อยๆครับผม เก็บครับ โอ้ยตัวอยู่ไหนครับผม งามเลยครับ
แม่มดเพิ่นเข้าไปทีหลังค่ะพี่น้อง
แม่น ตรงนี้แหละพี่น้อง ว่ามันข้าวสารเหี่ยออกจากโรงสีพี่น้องเอ้ยพวกเนี้ย
ข้าวสารยังสิเม็ดใหญ่แท้อ้าย
เขาเม็ดใหญ่เนาะ <laughs> นี่นะครับเอ้ย
โอ้ยเกือบเต็มกระปุกเลย
คุณครับ
มาลุ้นกันแม่กิ๊กมื้อนี้สิเต็มบ่จ้ะ
<laughs>
ถ้าได้อีกจักสองสามห้างเต็มอยู่
คือกันนี่เนาะ
แบบกันนะแม่น
แงนครับ คันขึ้นป่าเนี่ยจะต้องแงนครับพี่น้องแงนหาห้างมดแดงครับ ไปใส่ตุ่มปลากะก้มซองหาน้ำว่างครับ <laughs> นี่ครับเมื่อกี้แงนหาอยู่ครับ ใส่ เห็นอยู่บ่ แง่เบิ่งติ แถวมันตรงเพราะว่ากลุ่มแถวนี่มันตรงนะครับไข่มด เพราะว่ามันกำลังเอาเห็ดหั่งเข้าใหม่ครับผม แม่นครับ
กำลังกอ
โอ้มันกำลังกอมันหั่งเก่าครับพี่น้อง ไปครับไปหาหั่งใหม่ครับผมหั่งนี้มันกำลังกอครับ เอาไปสรุปเห็ดไอ้เห็ดเพราะว่าพี่น้องหลงว่าบ่ฮอดเห็ดก็ว่าเห็ดพี่น้องเอ้ยสรุปไข่มดแดงแม่กิ๊กมื้อนี้ครับผม
เมื่อกี้อยากเก็บเห็ดแห้ง
<laughs> ขอบคุณครับแม่กิ๊กกำลังเทออกจากกระป๋องเลยครับ
เทจากกันนั่นแล้วก็มาเทใส่
ใส่ผ้าถาดห่อนเอาแป้งออกครับผม
เขาเนาะ
ร่อนแป้งครับผมโอ้ยมื้อนี้พี่น้อง บางทีนะครับ
โปดเนาะมื้อนี้เนาะ
กองจุนพูนเลยครับมื้อนี้ นี่นะครับผม เฮ้ย
พูนถาดเลยเนาะ
แม่น
พูนถาดเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เกือบสอง
ไปพอห้างหนึ่งเนาะเมื่อกี้เป็นเกือบเป็นโลเนาะห้างเดียวเนาะ
แม่นจ้ะ
เฮ้ยค่าขนาดเด้อพี่น้องมื้อนี้
ไข่ที่ได้มื้อนี้ก็คือว่าเกือบ2 โลเด้อพี่น้องนี่
แม่น
เกือบเต็มกระป๋องเฮาเนาะจนเพียงพี่
แม่น
จนเพียง
นี่ครับกระป๋อง
จนเพียงนี่แม่พี่น้อง
กระป๋องตัวนี้
จนเสือกเลยจ้ะ
บ่หน่อยเด้อครับ
ปองใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง
พี่ครับ
สรุปว่าหมานจ้ะพี่น้องหาไข่มดมื้อนี้หมานแห้งจ้ามีแต่ไข่สวยๆเลย
อ้าวครับผม
สวยๆตรงๆเลยจ้ะ จ้าพี่น้อง ถ้าชื่นชอบวิดีโอคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจ้ะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์
ขอบคุณหลายๆครับผม
จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ เฮาพามาหาขึ้นโคกเนาะแย่ไข่มดพิกัดป่าบ้านน้องเมฆคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง
แมน
มื้อเช้านี้บ่ลืมบอกหน่อยเนาะ
แมน ฝ่าวอยากเอาโพดมื้อเช้านี้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้พาลงน้ำพาขึ้นโคกกับมาป่าน้องเมฆคือเก่าละจ้ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้ะพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าคลิปหน้าจ้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังเนาะจ้ะ สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
พ้อกัน
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
จ้า
ว่าแม่กิ๊กสิพาลงน้ำเพิ่นสิขึ้นโคกครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้มุ่นอุ้ยปุ้ยข้อพี่น้องเอ้ยหมดกัด
มนออกหลอก
ม่วนออกลอกกับปานนั้นเล่นกับแป้งพี่น้อง
มนออกหลอกหาใบตองให้เทก่อน